คนหลงเมีย ซุปตาร์หนุ่มเผยช็อตหวานกลางไร่ ถ่ายเล่นๆ แต่เหมือนพรีเวดดิ้ง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หลายๆ คนยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างสำหรับครอบครัวของบี้และกุ๊บกิ๊บ ถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะต้องห่างกันเพราะหนุ่มบี้มีงานถ่ายซีรีส์ที่เมืองจีนเป็นส่วนใหญ่ แต่บอกเลยว่าความรักของทั้งคู่นั้นมั่นคงมาก และในตอนนี้ลูกสาวทั้งสองก็เริ่มโต ทำเอาพ่อบี้นั้นหลงเมียกับลูกสาวสุดๆ ล่าสุดในช่วงต้นปีทั้งครอบครัวได้แพ็คกระเป๋าพากันไปเที่ยวรับลมหนาวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ และได้ถ่ายรูปสาวๆ มาฝากแฟนๆ ด้วย ซึ่งภาพที่กุ๊บกิ๊บโพสต์ได้รับชมนั้นบอกเลยว่าบี้ดูคลั่งรักเมียหนักมาก ทั้งสายตา ท่าทาง สมเป็นสามีแห่งชาติสุดๆ โดยกุ๊บกิ๊บโพสต์แคปชั่นว่า Another year with you Goodbye สองพันยี่สิบสอง จงใจดีกับตัวเองและกับคนข้างๆเรา ไม่ต้องรอให้โลกใจดีกับเรา และปีหน้าจะเป็นปีที่พอดีของเรา